เนี่ยวันนี้เขาจะแพ็คของโยฮันเนสอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้โยฮันเนสจะไปนอนค้างคืนที่โรงเรียนนะคะ เตรียมแพ็คของค้างคืนเล่นเกมกันเขาว่าอย่างงี้ของฟีลาโฮ ของกิจกรรมของวัยรุ่น ก็จะมีเตรียมของก็จะมีที่นอน มีผ้าถุงนอนแล้วก็มีผ้าห่ม แล้วก็มีรองเท้าอุ่นๆ แล้วก็มีน้ำ มีขนมที่ของชอบเขาแล้วก็มีขาดไม่ได้ก็คืออุปกรณ์เล่นเกม ก็เตรียมเขียนชื่อป้ายติดชื่อเผื่อว่าลืมแล้วเขาก็จะเห็นชื่อเราเตรียมเอาส่งคืนเจ้าของได้ นี่คือเตรียมแพ็คของแล้วค่ะ Sånn, stram, alt klar? Ja. Du, nå kan du spise. Hva Johannes i dag?
4H.
4H og
I gymsalen.
Gymsalen også. Hva det dere gjør i natt?
Sove.
Sove?
I gymsalen.
Overnatting. Og så gaming.
Spille.
Spille. Ja. Kose deg, da.
Ja.
วันนี้ฝนตกด้วย โอ้เร่งนะ พ่อยกจอไปแล้ว มาปะพร้อมยัง Klar?
Ja.
Er du klar? Jeg gleder deg mye?
Ja.
โอ้ฝนตกด้วย Klar?
Ja.
โอ้ฝนตก ฝนเริ่มตกปล่อยๆ ดีนะดับนอนกลางคืนวันนี้
Du trenger ikke internett til Minecraft.
นอนบุ๊ก
Men det er jo noen ting der, da.
หลังจากที่เราไปส่งลูกชายที่โรงเรียนมาเรียบร้อย เตรียมที่นอน เตรียมเครื่องเล่นเกมให้เขาเรียบร้อยแล้วเราพ่อแม่ก็กลับมาบ้านมาพักผ่อน เดี๋ยวพอว่าประมาณตีห้าตีห้าเรารับผิดชอบเป็นเวรยามตี 5ถึง8โมงเดี๋ยวตี 5เราต้องไปเข้าเวรเปลี่ยนกับพ่อแม่ของเด็กคนอื่น เพื่อดูความเรียบร้อยแล้วเพื่อแบบว่าดูว่ามีป้องกันไฟไหม้ไม่เช็คอะไรอะไรมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ ช่วยหรือว่าช่วยปลุกเด็กช่วยเช็คเด็กอะไรเงี้ยเนาะมันตี 5ถึง8 โมงเดี๋ยวไปเจอกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะ ในตอนนี้ตี 5นะ Thai Udon จะมาเป็นยามเฝ้าให้เด็กๆนอนบน ในโรงยิมที่โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ นี่ เราเตรียมผ้าห่มมาคลุมขาด้วยเพราะว่ามันหนาว ตอนนี้ก็ประมาณ1 องศา หนาว ตี 5 Ja.
Lufta går jo ikke ut.
Jo, vi kan gå ut. Vi kan gå ut, men den andra det är kuta kanske?
Lufta går ut, jo.
Hæ? Kan va, men har ikke. <laughs> Åh, vi har ikke luft da. Vi har ikke luft.
Vi har ikke luft, Sida.
Få puta opp da. Har du det?
Ja, jeg er ikke det, da.
Ja, ja. <laughs>
Jeg puta ikke opp, da.
Ja, vi har ikke luft opp. Åh.
Jeg må greie håret mitt før jeg står opp.
Inn i posa. Tror det kan inn i posa, da. Det er bra, da. Veldig bra, da. Värmer du opp?
Hvor var det det lå?
Hæ?
Hvor var det det lå da?
Hæ?
Hvor var det det egentlig lå da?
Det er bare sitte.
Bare satt han der?
Hæ?
Du bare satt han der?
Hæ?
Du bare satt han der? Ja. Å ja. Det borte.
Ja da, prøv.
Nei, de er tomme.
Får du til?
Nei, du får han ikke.
Har du med deg hva?
Ja, jeg vet ikke hva det er.
Ja, vi må rydde det andre, kanskje du finner allikevel. Ene.
นี่ในลูกศิษย์ มาได้เวลาเก็บของขึ้นรถแล้ว ก็ค้างคืนที่โรงเรียนเรียบร้อยแล้ว เก็บของเรียบร้อย เดี๋ยวโยฮันเนสเข้าไปกินอาหารตอนเช้าแล้วก็เล่น สัก 10 โมง 11 โมงก็กลับบ้านแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ